สวัสดีครับผม300กับ45วันแล้วผมมาเก็บใครกันดีกว่าครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19

38...39...40... 41...42...43... 4 4 45 46 47 48 49 50 51, 52, 53 54, 55, 56 57, 58, 59 60, 61, 62 63, 64, 65 66, 67, 68 6,9 7ิบเก้าเจ็ดสิบเ7,7ดสิบเอ็ 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 โอเคครับผมวันนี้ได้92ฟองครับผมต้องขอภัยด้วยเมื่อวานไม่ได้เก็บเนาะพอดีติดทุร่านนิดหน่อยก็เลยไม่ได้เก็บครับวันนี้ได้92ฟองครับผมไวามาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ